บ้านในฝันของคุณหน้าตาเป็นอย่างไร ตั้งอยู่ในทำเลที่ดี มีเพื่อนบ้านเป็นมิตร ช่วยกันส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดี ทุกคนอยู่แล้วมีความสุข เรามาลองจินตนาการถึงครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่ง ที่มีคุณพ่อ คุณแม่ ลูกสาว และคุณยาย และเมื่อครอบครัวนี้คิดจะซื้อบ้านก็มีเรื่องที่ต้องกังวลมากมาย และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง อย่างค่าไฟฟ้าและค่าส่วนกลาง ที่เสนาเราเข้าใจทุกความรู้สึกของคนอยากมีบ้าน บ้านในฝันที่น่าอยู่ และอยู่แล้วช่วยลดค่าใช้จ่าย เพราะเราคำนึงถึงทุกรายละเอียดเพื่อการอยู่อาศัย เราจึงริเริ่มโครงการหมู่บ้านโซล่ารายแรกของไทย ที่ชื่อว่า Sena Solar Village หมู่บ้านที่ติดตั้งแผงโซล่าให้บ้านทุกหลังและที่ส่วนกลางทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง และไม่ใช่แค่หมู่บ้าน เพราะเรายังให้ความสำคัญกับการลดค่าส่วนกลางของที่พักในคอนโดมิเนียม ด้วยการติดตั้งแผงโซล่าที่บริเวณส่วนกลางที่จะช่วยประหยัดค่าส่วนกลาง 25% โดยเป็นแผงโซล่าคุณภาพที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย ที่จะช่วยให้คุณมีความสุขกับค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้าที่ลดลง และในอนาคต คุณสามารถตรวจสอบการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแอปพลิเคชันเสนา 360 องศา Service เพื่อคำนวณค่าใช้จ่ายที่คุณประหยัดได้ รวมถึงคำนวณผลลัพธ์ดีๆ ที่โลกนี้ได้รับจากการประหยัดพลังงาน เพราะใช้ทั้งหัวคิดและหัวใจในการดูแลลูกค้า เสนาจึงเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่หันมาพัฒนาการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อการอยู่อาศัยอย่างจริงจัง ครบวงจร ตั้งแต่นำเข้าแผงโซล่าจากอเมริกา มีทีมให้คำแนะนำวิธีการใช้งานและประโยชน์ ติดตั้ง และดูแลคุณไปตลอดอายุการใช้งาน 25 ปี และหมู่บ้านโซล่าของเรายังได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจ ที่คำนึงถึงผู้อยู่อาศัยในทุกช่วงวัย ตอบสนองไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ครบครัน ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และใช้วัสดุที่ประหยัดพลังงาน พร้อมรับรองความอุ่นใจให้คุณด้วยบริการหลังการขายแบบ 360 องศา ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ในจินตนาการ แต่คือชุมชนรักโลกที่เสนาสร้างให้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ด้วยแนวคิด Solar Smart Village และกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อย ๆ ในอนาคต ซึ่งพลังงานสะอาดจะช่วยโลกของเรามีอุณหภูมิลดลง จนกลายเป็นความสุขของคนทุกคนได้อย่างยั่งยืน วันนี้เสนาพร้อมเชิญชวนคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของ Sena Solar Village ที่เพิ่มจำนวนขึ้นทุกวันในทุกโครงการที่เราพัฒนา จากทุกความคิดที่สร้างสรรค์ และทุกบริการที่มอบให้ด้วยใจของเรา Sena Development ความไว้วางใจจากลูกค้า คือความภูมิใจของเรา